สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสำหรับ RAM หรือว่า Memory ของเครื่องคอมพิวเตอร์ครับจำนวนความจุแค่ไหนถึงจะเพียงพอในยุคปัจจุบันครับ สำหรับคลิปนี้ครับเรามี Memory มา 1 ชุดครับ ตัวนี้เลยฮะ เป็น HIKSEMI Future Series ครับ ตัวนี้เนี่ยมีไฟ RGB ด้วยครับ และวันนี้ครับ ตามหัวข้อคลิปเลย เราจะมาดูกันว่า ณ ปัจจุบันครับ โปรแกรมต่างๆเนี่ยกินทรัพยากร Memory หรือ RAM แค่ไหน โดยเฉพาะสายการทำงานอย่างผมนะครับ ใช้งานโปรแกรมตระกูล ADOBE ควรใช้ Memory แค่ไหน และวันนี้เรามาพร้อมกับความจุ RAM 32 กิก ซึ่งก็อยู่ในระดับกลางๆ โดยตัวนี้ฮะก็จะเป็น Memory 16 คูณ 2 ก็คือ 16 กิก 2 แผงนั่นเองนะครับสำหรับรายละเอียดของ RAM ตัวนี้และการใช้งานร่วมกับโปรแกรมต่างๆ ของโปรแกรมตระกูล ADOBE เนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
มาครับ เรามาแกะกล่องดูตัวแรมกันดีกว่าตัวนี้ HIKSEMI นะฮะนำเข้าโดย ARC หรือว่า Ascenti นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นซีรีส์ของ Future ในรุ่นอ่านยากหน่อยนะ นี่ U100 นะครับ เป็น DDR5 มีไฟ RGB ด้วย ตัวนี้ที่เราได้มาเป็น 32 กิกนะครับ เป็น 16 กิกคูณ 2 บัส 6,000 ก็ถือว่าสำหรับบัส 6,000 เนี่ย เป็นบัสเริ่มต้นยอดนิยมสำหรับ DDR5 เลย พอเราแกะกล่องออกมาครับ ก็จะพบกับตัวแรมนะครับ เป็นกล่องใสแบบนี้ 2 แผงด้วยกันนะครับ แผงละ 16 กิก HIKSEMI Future U100 เราให้ดูดีไซน์คลีบแรมก่อนนะครับ ตัว Heatsink ครับ Heatsink จะเป็นสีเทาอ่อนๆหน่อยนะครับ แล้วก็สกรีนคำว่า HIKSEMI อยู่ที่มุมบนตรงนี้นะครับ แล้วก็สังเกตว่าผิวนะครับของ Heatsink มันไม่ได้เรียบนะ เป็นเรื่องของดีไซน์สำหรับการระบายความร้อนนะครับ จะเหมือนกันทั้ง 2 ฝั่งเลย และด้านบนครับ จะมีคำว่า Future อยู่ แล้วก็จะสังเกตว่ามันใสนะครับ ใสทั้งแผงเลย หมายความว่าจุดนี้แหละครับ จะเป็นไฟ RGB สามารถควบคุมผ่านซอฟต์แวร์ของเมนบอร์ดรุ่นนั้นๆ ที่เราใช้ได้ วางเป็นแนวนี้นะครับ ก็จะมองเห็นถึงจุดตรงนี้นะ ไม่ได้ว่ายาวทั้งแผงแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามองด้านบนครับ นี่ก็จะยาวเต็มแผงเลย รวมไปถึงด้านข้างตรงนี้ด้วย ตัวนี้เป็นชิป Hynix นะฮะ DDR5 หลายคนสงสัยว่าแล้วผมใช้กับ DDR4 ได้ไหม ใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ อย่าไปฝืนเชียว เดี๋ยวสล็อตแตก เหมือนกันครับ ทั้ง 2 แผง ทรงนี้ถือว่าดีนะครับ นี่เวลาเราติดคู่กันนะครับ แต่ว่าถ้าคุณใช้ 2 แผงนะครับ ก็ต้องใส่สล็อต 2 และ 4 นะ มันก็จะแยกกันแบบนี้ แต่ถ้าเกิดคุณใส่ 4 แผงเนี่ย มันก็จะแนบชิดสวยงามแบบนี้เลยนะ นี่หัวทิ่มหน่อย บิดกลับมาครับ โอเค ก็ประมาณนี้ในเรื่องของดีไซน์นะครับ ความสูงเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้สูงมากนักนะครับ คิดว่าในส่วนของการใช้งานร่วมกับ ชุดระบายความร้อนด้วยลมทั่วๆไปเนี่ยก็รองรับทั้งหมด เดี๋ยวเราไปลองติดตั้งใช้งานแล้วก็มาทดสอบเรื่องของการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัดต่อวิดีโอทำรูปภาพ หรือว่าจะเป็นทำ After Effects Render งานต่างๆเนี่ยว่าในการใช้ RAM DDR5 32 GB bus 6,000 เนี่ยจะมีความลื่นไหลและเพียงพอหรือเปล่า
เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ประกอบเครื่องพร้อมใช้งานแล้วกับ RAM HIKSEMI 32 GB Bus 6000 DDR5 ตัวนี้นะครับ ซึ่งเรามาดูที่หน้าเว็บไซต์กันก่อนเลยนะฮะกับ Future Series นะ ซึ่งแน่นอนว่าในส่วนของสเปคนะครับ ก็จะมีหลากหลายความจุเริ่มจาก8 GB ไปจนถึง 64 GB ที่เป็น 32 คูณ 2 นะครับ ก็คือ 32 GB 2 แผงนั่นเอง และมีให้เลือกนะครับ เป็นแบบ DDR5 และ DDR4 ในส่วนของ interface ส่วนค่าของ bus เริ่มต้น 3,200 นะ ไปจนถึง 8,000 เมกเลยทีเดียวนะครับ แต่ใครที่อาจจะใช้ 6,000 6,400 6,800 เนี่ย สามารถ overclock ตัว bus RAM ขึ้นไปได้อีกสำหรับใครที่มีความรู้ในเรื่องการปรับจูน overclock นั่นเองนะครับ ส่วนตัวที่เราได้มาก็คือ bus 6,000 กับ 16คูณ2 32 กิกนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าในส่วนของ RAM 32 กิกณปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง และรองรับการใช้งานกับการทำงานโปรแกรมตระกูล ADOBE ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดู System นะครับที่เราใช้ในการทดสอบครั้งนี้ CPU ครับเป็น AMD RYZEN 9 9900X แล้วก็ในส่วนของ Mainboard ครับจะเป็น ASRock X870E NOVA WiFi Memory ครับนี่ DDR5 32 GB Bus 6000 อันนี้คือรายละเอียด detail นะครับของตัว RAM นั่นเองนะครับ ติดตั้งสล็อต 2 และ 4 นะ Part Number นะฮะ Module Size เนี่ย 1 แผงก็ 16 กิกนั่นเองรองรับ Expo XMP 3.0 นะครับ ก็สามารถรันได้แบบสบายๆนะกับ bus 6,000 นะฮะถือว่าเป็น bus เริ่มต้นแล้วนะณปัจจุบันกับ DDR5 อาจจะ 5,600 หรือ 6,000 นะครับ ประมาณนี้กำลังดีในส่วนของการ์ดจอก็จะมีการ์ดจอแยก 1 ตัวนะครับ เป็น RTX 2070 แล้วก็ AMD Radeon ที่เป็น iGPU นะครับ อันนี้คือรายละเอียดของ GPU Z นะฮะในส่วนของกราฟิกการ์ดนะครับ ติดตั้งก็จะสามารถใช้งานร่วมกันได้สำหรับการทำงานทางด้านตัดต่อวิดีโอ system นี้นะครับเราก็ติดตั้งชุดน้ำปิด 3 ตอนนะครับอ่ะมาดูอุณหภูมิกันไหนๆก็ไหนๆนะ ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดของแรมเนาะอุณหภูมิตอนนี้ในส่วนของ CPU นะครับ 40 กว่าองศาเท่านั้นนะครับ เรามาลอง burn test เล่นๆเนาะด้วย Stress Bench ของ CPU Z แล้วกันนะครับนี่ run แบบ
ทดสอบโอ้โห เย็นจริงครับ เนี่ย 60 กว่าองศาเท่านั้น กำลังไฟของ Ryzen 9 ตัวนี้ก็ 160 กว่าวัตต์ รอบพัดลม 1,500 รอบเท่านั้น เหลือๆครับ เหลือๆจริง เย็นจริง Atmos ตัวนี้ แล้วก็ถือว่า Ryzen 9 9900X ตัวนี้ไม่ร้อนนะ กำลังไฟไม่ได้พีคมาก ถือว่าประหยัด อีกหนึ่งรุ่นเลยนะ กับรุ่นตัวท็อปรุ่นสูงๆหน่อยเนี่ยกำลังไฟต่ำกว่าที่คิด ความร้อนต่ำกว่าที่คิด อ่ะโอเค นิดหน่อยพอนะครับ เพราะว่าไม่ใช่เป็นประเด็นหลัก ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ผมขอปิด Google Chrome นะฮะ เพราะว่ามันก็ใช้ Memory พอสมควรนะ แล้วเรามาดูการใช้พลังงานตอนนี้กัน ตอนนี้ Mem นะครับ ใช้ไปแค่ประมาณ7 กิกในการ run System ระบบปฏิบัติการแล้วก็เปิดโปรแกรมตรวจสอบเล็กๆ น้อยๆนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มจากโปรแกรมที่ผมใช้ประจำนะ เราก็จะเปิดไปทีละ step เลย Premiere Pro กันก่อนเลยนะฮะนะพอเราเริ่ม run โปรเจกต์ดีดขึ้นมา 21 กิกมันเป็นช่วงระยะเวลาการ run ครั้งแรกนะในการโหลดพวกไฟล์ต่างๆนะครับ และตอนนี้ก็มานิ่ง ๆ อยู่ที่ประมาณ 16 กิก ถามว่า ใช้เยอะไหมก็เยอะนะ คุณลองคิดดูว่าถ้าสมมุติว่าคุณเริ่มใช้แค่ 16 กิกหมดไหมหมดครับ แต่อย่างหนึ่งคือคุณสามารถไปเลือกปรับได้อะ ไปที่ Edit Preference นะครับ แล้วก็เลือกที่ Memory นะครับ มันจะสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเหลือพื้นที่ให้กับโปรแกรมอื่นๆ แอปพลิเคชันอื่นๆ กี่กิก อย่างอันเนี้ยเซตไว้ประมาณ 6 กิกนะครับ แต่ว่ามันยังใช้ไม่หมดนะ ก็แล้วแต่ละกันนะครับ แต่ตอนเนี้ยผมก็เอาเป็นค่า default ของโปรแกรมมันละกันนะครับ เหลือให้แอปอื่นๆ ประมาณ 6 กิกอ่ะ ทีนี้เรามาลองขยับเล่นๆ ก็แน่นอนว่าสำหรับโปรแกรมนี้ก็ใช้พลังงาน พอสมควรนะ ในส่วนของ Memory แล้วก็ตัวการ์ดจอ CPU ก็ใช้เล็กน้อย ก็ขึ้นอยู่กับพวกไฟล์ footage ต่างๆ รวมไปถึง CG ต่างๆ ที่ต้องใช้นะ แต่มันสามารถใช้การประมวลผลร่วมกันได้ระหว่างในส่วนของตัว CPU และ GPU อย่างนี้เราใช้ OpenCL นะครับ คือถ้าเกิดคุณมีการ์ดจอแรงๆ คุณใช้ CUDA ก็ได้ แต่เนี้ยเรา เลือกใช้งานแค่ OpenCL ที่เป็น iGPU ของ AMD ก็เหลือแล้วอะนะครับ มันก็จะสลับการทำงานกัน เห็นปะดูการใช้พลังงานครับ โอ้โห แล้ว Memory ครับ 24 23 กิกแล้ว โอ้ย เราลากลื่นๆเลยนะ โอ้ อ่ะ เราเปิดการทำงานต่อกันเลยครับ จำลองการทำงานจริงๆ สมมติว่าคุณ ไม่ต้องมานั่งเปิดปิดโปรแกรมนะครับ เปิด Photoshop ต่อเลย นี่ฮะ มันเป็นช่วงเวลาในการ playback เมื่อสักครู่นะ แล้วก็ลงมาที่ 14 กิก โอเค ตอนนี้เราเปิดมาแล้ว ก็จะเป็นโปรเจกต์ทำหน้าปกธรรมดาครับ อันนี้ใช้พลังงานไม่ได้เยอะ ลองขยับปรับแต่ง นี่เปิด 2 โปรแกรมก็ยังสบายๆ ประมาณ 16 กิก โอ้ AMD Radeon วิ่งหนักมาก จับปรับ อ่ะ ตอนนี้ 16 กิก สบายครับ ลอง Lightroom หน่อยไหม Lightroom แล้วก็รันไปเรื่อยๆเลยนะ มาดูว่าเอ้ย32 กิกเนี่ยมันโอเคไหมสำหรับการทำงาน เราเปิด Premiere เปิด Photoshop แล้วนะ แล้วก็ต่อกันที่ Lightroom เอาแบบไม่ปิดโปรแกรมเลย เดี๋ยวมันจะจัดสรรพลังงานของมันเองนะฮะ มันก็ในโปรแกรมตระกูล Adobe ผมคิดว่าก็น่าจะมาแชร์กันสลับกันนะครับนี่ สมมติว่าพอผมเปลี่ยนมาเป็นตัดต่อ มันก็ยังทำงานได้เลยนะ เปลี่ยนมาเป็น Photoshop นะครับ ก็ทำงานได้เลย ไม่มีการโหลด ไม่มีการดึง อ่ะ เราลากไฟล์มาต่อเลยครับ ดึงไฟล์ลงมา นี่ครับ โอ้ ก็ยัง 17 กิกครับ โอ้ยทำงานได้ลื่นๆอยู่เลยนะ ใช้ CPU เยอะเหมือนกันนะ ในส่วนของ Lightroom นะครับ นี่มีจังหวะเวลาเราเปลี่ยนภาพครับ 25 มันมีอีกหนึ่งโปรแกรมที่ผมคิดว่าถ้าใช้น่าจะตึงอ่ะ After Effects นะครับ โปรแกรมเดียวน่าจะซดหมดเลย นี่ขึ้นมา 30 กิกแล้วครับ มีเท่าไหร่ใช้หมดครับ แต่มันก็ทำให้เราไม่ต้องมานั่งปิดโปรแกรมนะกว่าจะรันโปรแกรมอะไรแบบนี้เนี่ย ผมลองสลับหน้าต่างในการทำงาน หรือว่าคุณตัดต่อนะฮะ คุณก็จับปรับตัด แรมมันเต็มแล้วนะตอนนี้ เปลี่ยนมาเป็น Photoshop ในการดึงปรับเพื่อแก้ไขต่างๆครับ ลองจับขยับปรับมาที่หน้า Lightroom ลองปรับแต่งโทนสีปรับความสว่าง แก้ไข นี่ครับ ก็ยังทำงานได้ลื่นนะ เนี่ย จับปรับขยาย Sync Effect นะครับ Sync ไป ก็ถือว่า 32 กิก ตึงๆแล้วกันสำหรับใครที่ทำงานแบบใช้งานเยอะแบบนี้ แต่ถ้าเกิดคุณทำงาน Premiere Pro อันเดียว Photoshop ตัวเดียว Lightroom ตัวเดียวอย่างเงี้ย ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดใช้หลากหลายโปรแกรมร่วมกันก็ ผมแนะนำว่า 16 กิกก็ไม่พอหรอกนะครับ ถ้าสายงาน production นะทำวิดีโอทำรูปภาพแบบเนี้ย 32 กิกเริ่มต้นดีที่สุด แต่ถ้าเกิดใครทำ After Effects ด้วยแล้ว แนะนำเป็น 64 กิก เดี๋ยวเราลองเปิด After เลยดีกว่านะครับว่ามันจะไหวหรือเปล่า เปิดพร้อมไปเลยนะ จริงๆเนี่ย เปิดโปรแกรมเดียวก็ตึงแล้ว มันใช้หมดเลยอะ30 กิกอะแต่นี้เราลองเปิดดูอีก 1 อัน จริงๆมันเต็มแล้วนะ มันจะไปแชร์แบ่งๆกันแล้วทีนี้ คิดว่ามันอาจจะมีผลบ้างนะครับ เวลาเราเปลี่ยนหน้าต่างในการใช้งานนะ อ่ะโอเค โปรเจกต์นี้ถือว่าหนักเอาเรื่องนะครับ มันแค่ไม่กี่วิเนี่ย แต่ render กันเป็นนาทีเลยนะสำหรับซีนนี้ CG เยอะมากนี่ดู compose ต่างๆนะครับ ยังมีข้างในอีกนะ อ่ะไม่เป็นไรแต่สังเกตครับ 30 กิก ตึงๆนะครับ เวลาเราเปลี่ยน ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอมันใช้ไปนานๆเนี่ยอาจจะมีอาการนะ แต่ตอนเนี้ยยังไม่มีนะครับ แต่ว่าโอ้โห แรมเหนื่อยๆเลย <laughs> เนี่ยมันยังไม่มีอาการเท่าไหร่ โปรแกรมที่กินทรัพยากรของ RAM และ CPU เยอะมากในส่วนของ After Effects ยังไม่มีอาการนะ แล้วก็ยังทำงานได้นะครับ มันอาจจะดูรู้สึกตึงไปหน่อย นี่พอเราขยับปรับเยอะๆ มันเริ่มมีอาการครับ พอกดเร็วๆ ค้างเลย เห็นไหมฮะ อันนี้คือผลจากการเปิดโปรแกรมแบบพร้อมๆกัน แล้วก็ใช้แรมจน เขาเรียกว่าเกิน limit แล้วอ่ะ อันนี้เกินจริงๆ เพราะว่าตัว After Effects นะครับ ใช้แรมเยอะมาก มันเริ่มเด้ง Error ให้เห็นนะ ก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าคุณใช้ After Effects แล้วมีแรม 32 กิกคุณก็ทำโปรแกรมเดียวไปก่อนนะครับ อาจจะเปิดโปรแกรมอื่นร่วมด้วยลำบากนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณใช้ Premiere ใช้ Photoshop ใช้ Lightroom นะครับ อันเนี้ยทำงานร่วมกันได้ มันตึงๆ เออๆหมดแล้วนะครับ อ่ะ เราลองปิดโปรแกรมทั้งหมดเลย เหลือแค่ After Effects พอเราปิดโปรแกรมทุกโปรแกรมทั้งหมดก็จะเริ่มรู้สึก smooth ขึ้นนะครับ เห็นไหม แล้วก็ Memory ก็ลดฮวบลงมาเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ เอาโดยสรุปแล้วกัน ถ้าคุณใช้ Premiere Pro Lightroom Photoshop นะครับ 32 กิกก็ถือว่าพอดีพอดีแล้วกัน อาจจะล้นๆหน่อยอยู่ที่โปรเจกต์ของคุณว่ามากน้อยแค่ไหน แล้วก็สเกลใหญ่แค่ไหนนะครับ ส่วนใครที่ทำงาน After Effects เป็นหลักนะครับ ก็แนะนำว่า คือมันเริ่มต้น 32 กิกอยู่แล้วแหละ คุณก็อาจจะต้องขยับไปสัก 64 กิก ถ้าต้องการเปิดโปรแกรมอื่นๆ ร่วมด้วย แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าเอ้ย เราเปิด After Effects โปรแกรมเดียวไม่ได้ทำอันอื่นเลย ก็ใช้ 32 กิกพอได้นะครับ อย่างนี้เห็นไหม มันใช้พลังงานมา 20 กว่ากิกแล้ว อันนี้คือ เขาเรียกว่าความจุแรมณปัจจุบันกับการใช้ทำงานทางด้าน production นะครับเพื่อนๆก็ได้เห็นแล้วว่า 32 กิกเนี่ยควรจะเป็นความจุเริ่มต้นในการใช้งานนั่นเองครับ
จบไปแล้วกับการทดสอบกับการใช้แรมความจุ 32 กิกกับโปรแกรมตระกูล Adobe ต่างๆนะครับ เอาโดยสรุปเลยนะ หลายคนที่กำลังสงสัยว่าสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราในการใช้ทำงานโปรแกรมต่างๆเนี่ยความจุแค่ไหนถึงจะเพียงพอนะครับ ถ้าคุณใช้ 16 กิกผมข้าม 8 กิกไปเลยนะ เพราะว่าผมคิดว่าปัจจุบันเนี่ยเริ่มต้นควรจะเป็น 16 แล้วนะครับ ถ้าคุณใช้แรม 16 กิกเหมาะสำหรับการใช้งานเล่นเกมนะครับ หรือว่าทำงานทั่วๆไปที่ไม่ได้ใช้โปรแกรมทำงานทางด้านกราฟิก หรือว่าตัดต่อวิดีโอมากนักนะครับ ถามว่า 16 กิกตัดต่อวิดีโอได้ไหม ได้ แต่ถ้าเกิดคุณเปิดโปรแกรมหลาย ๆ โปรแกรมพร้อม ๆ กัน มันอาจจะมีอาการหน่วงให้เห็นได้หากใช้เป็นระยะเวลานาน ๆ นะครับ ส่วนใครใช้งาน 32 กิก อย่างที่เราทดสอบไปตัวนี้ bus 6,000 นะครับ ถือว่า DDR5 เป็น bus เริ่มต้นที่ดีนะ bus 6,000 เป็นราคาที่จับต้องได้ด้วยนะครับ กับ 32 กิกจาก HIKSEMI ตัวนี้นะครับ ซึ่ง 32 กิกเหมาะสำหรับการใช้งานทำงานประเภทไหนบ้างนะครับ อย่างที่เราทดสอบไปเห็นแล้วครับ ตัดต่อวิดีโอได้สบายๆ ยัน 4K โปรเจกต์ที่เราทดสอบลืมบอกไปครับ ก็เราทดสอบด้วยความละเอียดระดับ 4K นะครับ แล้วก็ในส่วนของการเปิด Photoshop หรือว่าเปิด Lightroom ทำงานควบคู่กันได้นะครับ เพราะฉะนั้น 32 กิกทำงานประเภทตัดต่อวิดีโอทำรูปภาพเปิดหลายโปรแกรมได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณทำงานประเภท After Effects หรือว่าโปรแกรมที่ต้องใช้ Memory ความจุสูงๆนะครับ อย่าง After Effects ที่ผมทดสอบ โปรแกรมเดียว 32 กิกก็เรียบ ถามว่า 32 กิกทำงานได้ไหมทำงานได้ แต่ถ้าเกิดคุณเปิดหลายโปรแกรมพร้อมๆกันนะครับ ในเรื่องของการทำงานกราฟิกนะ มันอาจจะเริ่มมีอาการให้เห็น มีอาการหน่วง มีอาการกระตุก เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำงานทางด้าน After Effects หรือโปรแกรมใดๆก็ตามที่ใช้ Memory เยอะเนี่ย ก็แนะนำให้ขยับเป็น 64 กิกเลย อย่างที่เราทดสอบเห็นไหมครับ ในการทดสอบ After Effects เนี่ย 32 กิกกินเรียบ ถ้าคุณมุ่งเน้นในเรื่องของการทำงานทางด้าน Motion Graphic โดยใช้ After Effects เป็นหลักแนะนำเริ่มต้น 64 กิกไปเลยนะครับ เอาละครับ ก็อันนี้คือทั้งหมดในเรื่องของความจุแรมในยุคปัจจุบันกับแรมรุ่นใหม่จาก HIKSEMI Future ตัวนี้ฮะตัวนี้เนี่ยชื่อซีรีส์คือ U100 นะครับสำหรับใครที่สนใจรายละเอียดของแรมตัวนี้เพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะแปะรายละเอียดเพิ่มเติมเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกับ CompleteTV ครับ